สวัสดีครับกลับมาเรียนรู้เทคนิคการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราลองมาเขียนโปรแกรมเลียนแบบการแสดงผลของ chatGPT กันมาดูว่าไอการแสดงผล chatGPT เป็นแบบไหน อันนี้ผมก็เข้ามาที่หน้าเว็บของเขานะครับ chat.openai.com เนี่ย log on เข้ามาเรียบร้อย ผมใช้ตัวอย่างเขาเลยเนี่ย หาไอเดียจัดวันเกิดของเด็กอายุ 10 ขวบอย่างนี้เนี่ย ผมก็คลิกตรงนี้นะแล้วก็มาบอกว่าอ้าวสร้างไอเดียให้หน่อยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามันค่อยๆพิมพ์ออกมาเนี่ยแทนที่จะแสดงรวดเดียวใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าพวกแบบนี้นะครับ เราจะเขียนกันยังไงนะครับ อันนี้ผมขอ stop generating นะเริ่มต้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ Visual Studio Code ในการเขียนฮะอันนี้ผมมีโฟลเดอร์อยู่แล้วเนี่ย ผมก็มาคลิกสร้างไฟล์ใหม่นะครับ Chat Typing Simulation ละกันนะผมตั้งชื่อแบบนี้ไว้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอเอาข้อความนะครับ สักบางส่วนกันเดี๋ยวผมขอก๊อปมาจากตัวหน้าเว็บเมื่อกี้เลยนะครับสมมุติเอาคำนี้แล้วกัน copy นี้มาเรามีแบบนี้ คราวนี้เราต้องการให้มันแสดงทีละตัว ปกติใน Python ถ้าเราบอกว่า print แบบนี้นะครับ มันก็แสดงรวดเดียวเลยใช่ไหมครับผมเซฟแล้วก็คลิกขวากดตัวนี้ run Python file in terminal หรือว่าจะใช้ shortcut Control F9 ก็ได้run ดูนะครับ มันก็จะเปิดเนี่ยตัว terminal ขึ้นมานะฮะแล้วมันก็รันอันนี้มันพิมพ์รวดเดียวเลย คราวนี้เราต้องการให้มัน slow ค่อยๆพิมพ์นะครับ เราทำไงได้บ้าง เราอาจจะบอกว่า for c in s แบบนี้ใช่ไหมครับทำทีละตัวอักษรแล้วบอกว่าอันนี้ print ตัว c print เสร็จปุ๊บ ปกติมันจะขึ้นบรรทัดใหม่ใช่ไหมครับ เราบอกว่าตัว n เท่ากับบอกว่าไม่ต้องขึ้นบรรทัดใหม่ อันนี้เป็นคำสั่ง loop เพื่อจะพิมพ์ทีละตัวออกมา ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์นะครับ ผมก็คลิกขวาแล้วก็เนี่ย run สังเกตว่ามันก็พิมพ์ออกมารวดเดียวเร็วอยู่ดีงั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือเราจะทำแบบนี้นะครับ เพื่อให้มัน slow ตอนพิมพ์เนี่ย เราจะ import ตัว time นะลองมาดูพอพิมพ์เสร็จปุ๊บ เราก็บอกว่า time.sleep นะครับ ถ้าเราผ่านเลข1เข้าไปก็คือพิมพ์ 1 ตัวหยุด 1 วินาที แล้วพิมพ์ตัวที่ 2 อันนี้เดี๋ยวผมเอาแค่1ส่วน10 วินาทีแล้วกันนะครับคราวนี้ก็ลองรันดูนะครับ เช่นโค้ดในนี้เนี่ย ผมก็คลิกขวาแล้วก็ run Python file in terminal สังเกตว่าตรงนี้มันไม่พิมพ์อะไรออกมาเลยนะครับ มันเหมือนกับหายไปตั้งนานแล้วมันกว่าจะพิมพ์ ทั้งนี้เพราะว่านะครับ ในนี้เนี่ยมันจะเป็นคอนเซปต์ของการเก็บ buffer เข้าไปนะฮะก็คือพูดง่ายทุกหนึ่งตัวมันหยุดเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่ยอมแสดงผลทีละตัวค่อยๆแสดงเนี่ยงั้นตัวนี้นะครับเราจะบอกแบบนี้ใช้คำว่า flush เท่ากับ true นะครับ แบบนี้เดี๋ยวดูนะครับว่าความเหมือนความต่างเป็นไง แล้วเราก็กด Ctrl F9 เพื่อรัน คราวนี้สังเกตว่าเห็นไหมครับ มันค่อยๆแสดงออกมาละ คราวนี้ คือเพื่อให้ keyword อยู่ที่ตัวนี้นะครับ ก็คือตอนที่จะแสดงผลเนี่ย เหมือนกับว่าพอ loop อ่านมันหนึ่งตัวปุ๊บก็พิมพ์เลย ส่งผลลัพธ์ออกมาที่หน้าจอเลย แทนที่จะต้องรอให้หมด เราค่อยส่งมารวดเดียวนะครับ ลองสังเกตรันให้ดูอีกรอบนะครับ ปกติเนี่ยค่านี้นะครับตัว flush เนี่ย มัน by default ถ้าเราไม่บอกอะไรมันจะมีค่าเป็น false เนี่ย เดี๋ยวผมรันให้ดูอีกทีนะฮะ กด Ctrl F9 รัน สังเกตว่าตรงนี้เนี่ยมันจะนิ่งไป แต่จริงๆ แล้วตอนนี้เครื่องมันก็ทำงานนะครับ เหมือนกับว่าแต่ว่ามันเก็บตัวอักษรไว้ไม่ได้ไว้ใน buffer แต่ละตัวในทุกๆ1ส่วน10 วินาที แล้วพอมันครบแล้วมันค่อยแสดงผลรวดเดียวนะฮะงั้นอันนี้ก็คือเทคนิคในการแสดงผลนะฮะ คือถ้าเราจะปรับแต่งให้มันดีกว่านี้นะครับ เราก็จะมีลูกเล่นอะไรอย่างเช่นนี้ ถ้ามันแสดงประเภททุกๆ1ส่วน10ของวินาทีเนี่ยนะฮะ อันนี้ดูอีกรอบเห็นไหมครับ มันก็ค่อยๆพิมพ์ออกมา ถ้าเราต้องการให้มันมีแบบอารมณ์ของ random เข้าไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมแก้อันนี้สักหลายอย่างดีกว่า ผมตั้งโค้ดแบบนี้ดีกว่านะครับ ว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีวิธีการเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ ตัว s นี้เอาลงมาข้างล่างแล้วตอนเรียกใช้เราก็บอกว่าเนี่ย sim typing ผ่านตัว s เข้าไปแบบนี้นะคราวนี้ผมจะให้มีการ delay ผมจะ import อีกตัวหนึ่งนะครับ import ตัว random เข้ามางั้นตรงนี้ผมบอกว่าตรงนี้ให้สร้างตัว delay เท่ากับ random dot random range แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็น millisecond นะครับ ผมบอกว่าให้มัน delay ตั้งแต่สมมติ 50 จนถึง 200 millisecond ละกัน แบบนี้ แล้วผมก็บอกว่าอันนี้หารด้วยพันไปด้วยเลยตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็ delay ตรงนี้เข้าผ่านค่านี้เข้าไปเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้พอเราได้โค้ดแบบนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับ กด Ctrl F9 คราวนี้สังเกตว่าแต่ละตัวอักษรเนี่ยมันจะถูก delay ที่ไม่เหมือนกันละ มันไม่ใช่ fix อยู่ที่จุดหนึ่งอย่างเดียวนะครับ มันก็จะค่อยๆพิมพ์ออกมานะฮะ อันนี้ก็คือเทคนิคซึ่งพวกนี้เราใช้ภาษาไทยก็ได้นะครับ สมมุติว่าตรงนี้ตัว S ของผม เป็นแบบนี้ เดี๋ยวดูนะครับ เซฟไว้แล้วก็ run Ctrl F9 เห็นไหมครับเนี่ยภาษาไทยมันก็ค่อยๆพิมพ์ออกมาทีละตัวได้เช่นเดียวกัน หรือว่าในที่นี้เนี่ยเราเขียนได้ตั้งหลายเวอร์ชันนะครับ สมมุติถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ให้พิมพ์ออกมาทีละคำก็ได้นะครับ แบบนี้เราก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ว่าเดี๋ยวผมเขียนนี้ดีกว่า W เท่ากับ split ด้วยตัวช่องว่าง แล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น W แบบนี้ อย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะพิมพ์เป็นทีละคำออกมานะฮะ เดี๋ยวอันนี้ผมเอาประโยคที่ยาวขึ้นหน่อยนึงแล้วกันนะครับ สมมุติว่าอันนี้ผมก็ก๊อปไอเนี่ยก๊อปมาแล้วก็สร้างเป็นตัว s อันใหม่แล้วกัน เป็น s ที่อันนี้ผมขอใช้ doc string แล้วกันนะครับสำหรับ string ที่ยาวๆเนี่ยนะและอันนี้คอมเมนต์ไปแล้วก็อันนี้เดี๋ยว sim typing ตัว word แบบนี้เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวตรงนี้ผม fix อันนี้ก่อน เปลี่ยนทุกอย่าง convert to space แล้วกัน Control F9 run อ๋อเดี๋ยวนะครับ อันนี้ logic มันผิดนะครับ ตรงนี้ผมบอกงี้ดีกว่าต้อง word แล้วก็ตรงนี้อันนี้นะ logic เป็นแบบนี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะพิมพ์ทีละตัวอักษร ผมกด Ctrl F9 คราวนี้มันก็จะพิมพ์ออกมา แต่ว่าโค้ดเรายังผิดอยู่ เพราะว่าอันนี้เรา split ตัว string ด้วยตัวช่องว่างใช่ไหมครับงั้นตรง end ตรงนี้ก็คือเราต้องบอกช่องว่างไม่งั้นจะพิมพ์ยาวเฟื่อยแบบนี้นะครับ รันใหม่คราวนี้เห็นไหมครับ อันนี้มันก็จะพิมพ์แบบทีละคำออกมานะฮะ อันนี้ก็คือเทคนิคคร่าวๆในการที่เราจะเขียนโค้ด Python เพื่อ simulate เหมือนกับพิมพ์ของ chatGPT นะครับ ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ